ยินดีต้อนรับครับทุกท่านเข้าสู่ช่องแสงเทียนนำทางนะครับ ช่องที่รีวิวเหรียญกษาปณ์ครับ ซึ่งวันนี้นะครับ แสงเทียนนำทางจะมารีวิวเหรียญกษาปณ์ครับ ซึ่งยกตัวอย่างมา1ชนิดนะครับ เป็นเหรียญชนิดละ10 บาท ยกมา3เหรียญ3ปีพศเช่นเดิมนะครับ ซึ่งเป็น เหรียญ10 บาทนะครับ ที่น่าสะสมมากๆนะครับ ซึ่ง <coughs> บางเหรียญนะครับ ยอดผลิตก็อาจจะเยอะนะครับ แต่ก็ยังมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับ เหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกำลังใจครับโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ นั่นก็คือเหรียญ10 บาทครับ ปีพ.ศ. 2546 นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะ2สี ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนวงขอบนอกนะครับ ก็จะเป็นรูป เฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็จะมีอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า10นะครับ ซึ่งอักษรเบลนี้ครับจุด4จุดที่อยู่ด้านบนนะครับ จัดทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ แก่ผู้พิการทางสายตานะครับ เบื้องล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคาเลข10ไทยและเลข10อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับกั้นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับด้านขวานะครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับ และด้านซ้ายครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2546 นั่นเองนะครับ เหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2546 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 49 ล้านนะครับ 292,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ไม่ถือว่ามากครับและก็ไม่ถือว่าน้อยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากัน เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มียอดผลิตออกมาถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับ เราก็ยังสามารถพบเจอกันได้ ค่อนข้างจะ ง่ายนะครับ ตามสถานที่ทั่วไปครับ ตามร้านกาแฟครับ ตามร้านโชห่วยทั่วไปนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้เริ่มสะสมกันครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 150 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับสำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เราก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งครับ เป็นเหรียญ 10 บาทเหมือนกันครับ ปีพ.ศ. 2545 นั่นเองนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะ2สีครับ สีขาวและสีทองครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาทครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ตรงวงขอบนอกครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ส่วนข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับ ก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็จะเป็น อักษรเบรลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 เบื้องล่างก็จะเป็นเลขบอกราคานะครับ เลข 10 ไทยและเลข 10 อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2545 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 61 ล้านนะครับ 333,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลนะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. นี้ให้แก่พี่ๆน้องๆครับ ที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้รับทราบข้อมูลกันเกี่ยวกับเรื่องยอดผลิตนะครับ แล้วก็ อยากจะแนะนำเกี่ยวกับราคานะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2545 นี้ครับราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ 120 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูล ในส่วนนี้นะครับ ที่เป็นส่วนที่น่าสะสมนับแต่ถ้า พี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูง <coughs> อยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งมีลักษณะพิเศษกันยังไงครับอาจจะเป็นเหรียญที่ว่า เนื้อเกินนะครับ เหรียญไส้แตกเหรียญอะไรราคาก็อาจจะถึง500ถึง800 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเหรียญที่หายากแล้วติดลำดับแล้วด้วยนะครับราคาก็อาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่านี้อีกแน่นอนนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ราคา เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับ วันนี้นะครับนั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2547 นั่นเองนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญโดย เลยนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีครับสีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 ข้อมูลด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมี อักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่า10เบื้องล่างก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข10ไทยและเลข10อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าประเทศไทยครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2547 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2547 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่62ล้านนะครับ 689,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นรุ่นใหม่นะครับได้รับทราบข้อมูลกัน เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับไม่ว่าจะเหรียญรุ่นไหนปีพ.ศ.ไหนนะครับสำหรับ เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วนะครับเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับ ซึ่งเหรียญชนิดนี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืน ไปเป็นบางส่วนนะครับไม่แน่ไม่นอนนะครับยอดผลิต ที่แสงเทียนแนะนำมานี้นะครับรายงานมาให้พี่ๆน้องๆอัปเดตมานี้นะครับ ไม่แน่ไม่นอนว่าจะเหลืออยู่ครบหรือเปล่านะครับจึงอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับแต่เริ่มมองหาสะสมครับอย่าไปมองว่า เป็นเหรียญที่มียอดผลิตออกมาเยอะครับเหรียญไม่ติดลำดับนะครับเหรียญทุกเหรียญนะครับย่อมมีค่าในตัวของมันอยู่แล้วครับสำหรับ นักสะสมเหรียญนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันทุกวันไปครับสำหรับ ราคานะครับลืมรายงานราคานะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2547 นี้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่100 บาทนะครับแต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับถ้า อยากจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนก็อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับซึ่งมีลักษณะพิเศษกันยังไง พี่ๆน้องๆ ก็น่าจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับแสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ